Yasuhiko Okudera เป็นอดีตนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่น่าสนใจ และมีเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนและน่าฟังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในฐานะผู้บุกเบิกวงการฟุตบอลญี่ปุ่น 1. ผู้บุกเบิกนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นในยุโรป เขาเป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เล่นในลีกสูงสุดของยุโรป คือบุนเดสลีกา เยอรมนี และเป็นนักฟุตบอลชาวเอเชียคนแรกที่ทำประตูได้ในการแข่งขันยูโรเปียนคัพหรือการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก การย้ายไปเล่นกับ 1 FC โคนในปี 1977 นับเป็นก้าวสำคัญอย่างมาก เพราะในยุคนั้นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นแทบไม่มีใครไปเล่นในยุโรปเลย และเขายังช่วยให้ทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและ DFB โปคาลคือบอลถ้วยเยอรมนีได้ ในฤดูกาล 1977 ถึง 1978 เขายังเคยเล่นให้กับสโมสรในเยอรมนีอีกหลายทีม เช่นเฮลตา BSC และ SV Werder Bremen โดยรวมแล้วมีสถิติการลงเล่นในเยอรมนีถึง 234 นัด ทำได้ 26 ประตู ฉายาที่เขาได้รับในเยอรมนีคือ The Oriental Computer คอมพิวเตอร์จากตะวันออก ซึ่งบ่งบอกถึงความฉลาดในการเล่นและความแม่นยำ 2. อาชีพในทีมชาติญี่ปุ่น เขาติดทีมชาติญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1972 ถึง 1987 โดยลงเล่นไป 32 นัด ยิงได้ 9 ประตู ในช่วงที่เขาเล่นในเยอรมนี ปี 1977 ถึง 1986 เขาไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย แต่หลังเขากลับญี่ปุ่นก็ได้กลับมาช่วยทีมชาติอีกครั้ง 3. บทบาทหลังแขวนสตั๊ด หลังเลิกเล่น เขายังคงทำงานในวงการฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง โดยเคยเป็นผู้บริหารหรือประธานของสโมสร JEF United Ishihara หรืออดีตสโมสรฟุรุคาวะอิเล็กทริกที่เขาเคยเล่น และเป็นผู้จัดการทีมในปี 1996 เขาเป็นผู้ก่อตั้งและประธานของสโมสรโยโกฮาม่า FC ในปี 1999 ซึ่งเป็นสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นจากฐานแฟนบอล 4. เกียรติประวัติ ได้รับการบรรจุชื่อใน Japan Football Hall of Fame ในปี 2012 และ Asian Football Hall of Fame ในปี 2014 เรื่องราวของเขาเป็นการบอกเล่าถึงความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และการบุกเบิกที่เปิดประตูให้แก่นักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นรุ่นหลัง ได้ตามรอยไปเล่นในลีกยุโรป ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาวงการฟุตบอลญี่ปุ่นในปัจจุบัน